สวัสดีค่ะ นุงหนิงจากเพจฟอร์ดนุงหนิงนะคะ เพจยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถสี่ประตูรุ่น XLT ค่ะ สีดำเท่ๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสีดำคันนี้เนี่ยแต่งออกมาดูหล่อแล้วก็ดูน่าขับที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยค่ะว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าค่ะ คันนี้หนิงใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะทำเป็นสีดำแต่ว่าตัดเฉดขอบสีแดงค่ะ พร้อมกับไฟ สาม จุดมีมาให้พร้อมเลยค่ะ ครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเสริมหล่อไปด้วยชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ มีตัวหนังสือ Hamer สีแดงตรงกลางแบบนี้นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงค่ะ ซึ่งใช้งานได้จริงนะคะ และไฟเป็นแบบ double light ค่ะ มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวด้วยตัว อีกดวงหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ เท่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะกันแคร้งด้านล่างนะคะพ่นงานเป็นสีดำค่ะ แล้วก็แขนของเขานะคะทำเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ จะสังเกตว่าคันนี้นะคะจะมีความสูงเพิ่มขึ้นนะคะ จากรถมาตรฐานนะคะ เพราะว่าหนิงใส่ก็ลองหัวโช้คให้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่ได้ปรับเปลี่ยนโช้คนะคะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนก็บอกได้นะคะ หนิงใส่แค่ก้อนรองหัวโช้คเท่านั้นเองนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ปีกนกก็ใช้ของเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าอยากปรับแต่งเนี่ยบอกได้เลยนะคะ มาดูที่สกู๊ปกันบ้างค่ะ สกู๊ปนะคะทำเป็นทรงฟิตค่ะ two-tone สองสีนะคะ ก็คือสีดำด้านตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะคะ แล้วก็เล่นเฉดสีแดงของตัวรูปม้านะคะ แล้วก็คลิปด้านข้างด้วยค่ะ เรียกได้ว่าลวดลายเรามีเยอะจริงๆเลยนะคะ ซุ้มล้อค่ะเป็นแบบ หก นิ้วทรงมีหมุดค่ะ รองรับกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กลายเท่ๆเลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ทำคลิปสีแดงค่ะกับออฟเซ็ตนะคะลบยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ คู่กับยางซีรีส์ใหญ่ๆเลยนะคะ กับเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยาง mud terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมออฟโรดนะคะ ต้องบอกเลยว่าวิ่งดีมากๆเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ล้อแม็กซีรีส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำให้รถดูมีความสูงเพิ่มอีก step เลยนะคะ คันใหญ่มากค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะหนิงก็ยังใส่ snorkel ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบงวงช้างแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความเท่กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ เซ็ตครอบดำใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้างและก็ราวหลังคาค่ะ เสริมหล่อนะคะ ไปด้วยบันไดข้างค่ะของโรนินนั่นเองค่ะ รูปทรงดีไซน์สวยๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ มีตัวหนังสือสีแดงนะคะ ตรงกลางแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ลวดลายเนี่ยเหมือนแท่งเหล็กเลยนะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ โดยใช้เป็นสติกเกอร์นะคะ เฉดสีแดงแบบนี้เลยค่ะ สกรีนคำว่า Wildtrak นะคะ แล้วก็เลือกสัตว์โคนนะคะ เป็นโทนสีแดงทั้งหมดค่ะ roll bar นะคะ ใส่เป็นทรงของ Outlander ค่ะ เป็นทรงแขนยาวนะคะ พร้อมกับตะแกรงด้านบนนะคะ เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าลงตัวเป๊ะมากๆเลยนะคะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสริมหล่อนะคะ ไปด้วยกันชนท้ายของ GDD ค่ะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงนะคะ พร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนค่ะ แล้วก็ไฟสองหลังนะคะ ดีไซน์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ที่หนิง built-in ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะ ว่าสี่ประตูรุ่น XLT คันนี้นะคะจะสวยขนาดไหนค่ะ เปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีเทาแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ล็อกความเร็วที่พวงมาลัยเลยค่ะ หน้าจอ SYNC สามนะคะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะคะ อัตราเร่งดีมากๆค่ะ แล้วก็บันไดข้างมาดูกันนิดนึงค่ะ เมื่อเปิดประตูนะคะ จะมีแสงไฟแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลยเรียกได้ว่าใช้งานได้สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะเดี๋ยวหนิงได้พาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีประตูคันนี้นะคะ แต่งออกมาได้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะคะ เป็นคอนเซปต์สีดำตัดแดงไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนหน้าเหล็กด้านหน้านะคะ ใส่สกู๊ปชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นสีดำคลิปแดงแบบนี้นะคะทำให้รถเนี่ยดูใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เสริมก้อนรองหัวโช้คเพิ่มไปอีก สอง นิ้วเท่านั้นเองนะคะทำให้ได้สรีระรถนะคะ ที่ดูบึกบึนมากขึ้นค่ะ ใครที่ชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถบอกได้เลย สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus XLT หรือว่า Wildtrak ค่ะ แต่งหล่อได้ทุกแบบเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ สีเทา สีน้ำเงิน สีแดงค่ะ ทุกสีราคาเท่ากันไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถออกรถใหม่กับนุ้งหนิงได้เลยนะคะ เพียงแค่โทรมาพูดคุยกันค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็เพจของเรานะคะ ชื่อเพจฟอร์ดนุ้งหนิงผู้จัดการฟอร์ดนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์แชร์แชร์ให้หนิงเยอะๆนะคะ จะได้มีเพื่อนมาชมรถฟอร์ดแต่งหล่อเยอะๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ